ในส่วนของโลกเราเนี่ยนะครับ ศาลพระภูมิที่มันมีในส่วนอัยการคดีการศาลที่ใช้ทำคดีเนี่ย คนมันก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะครับ ว่าการทำผิดคุณการศาล คือศาลพระภูมิเนี่ยคุ้มครองความสุขสุจริตของประชาชน การที่อยู่อาศัยบูชาหรือต่างๆ จะประสบความสำเร็จก็คือ เอ่อเป็นความสุขสุจริตที่เราบูชาแล้วได้ประโยชน์ที่ดี แล้วก็มีการทำอะไรนะครับ อย่างเช่นว่าเอ่อทำบุญกรวดน้ำหรือว่า เอ่ออย่างเช่นคนที่ขอถูกเบอร์ถูกหวย แล้วก็ได้รับการถูกเบอร์ถูกหวย ก็ ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ แค่เป็นทานจากสวรรค์ เราก็ไปขอบคุณหรืออะไรต่างๆก็ได้ แต่ทีนี้ถ้าไปบนบานเนี่ยบนบานกับสวรรค์นะครับ หมายความว่าถ้าได้แล้วไม่นานก็ได้กลับสวรรค์นะครับ ก็ต้องเอ่อเรียกว่าจะไปขัดก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราบนบานเนี่ย เอ่อบนบานแล้วต้องแก้บนเหรอ หรืออะไรต่างๆหรือเปล่า มันมีอยู่อยู่ไม่กี่อย่างนะครับ ที่จะให้ทำความเข้าใจ เอ่อถ้าเรา ภาษีสวรรค์ก็คือข้าวปลาอาหารในในการที่ทำถวายศาลพระภูมิ คือเราให้เราจ่ายภาษีสวรรค์ ถ้าจ่ายเงินสดหรืออะไรต่างๆ นี่ไม่ใช่ภาษีสวรรค์ เอ่อไปจ่ายเงินให้คนนู้นคนนี้เพื่อจะทำภาษีเพื่อเพื่อเป็นการจ่ายภาษีสวรรค์ไม่ใช่นะครับ การไปเอา ข้าวปลาอาหาร ให้กับเด็กผู้ยากจนยากไร้หรือว่าทำทำโต๊ะจีน หรือว่าเอ่อที่เขาให้โต๊ะลิง โต๊ะลิงเขาลุมลุมกันกิน มันคนที่ทำทำแล้วได้ได้รับผลดีจากสวรรค์คือมีความสุขสุจริตที่กระทำ สวรรค์หรือศาลหรืออิทธิพลบารมีมันก็คุ้มครอง แต่ถ้าเราไปทำผิดคุณการสวรรค์ ผิดคุณการสวรรค์เนี่ย แม้แต่คำว่าผิดศีลสมรส ก็ผิดคุณการสวรรค์ แล้วศีลสมรสเนี่ยมีอยู่สองตัว สองตัวนะครับ ตัวหนึ่งนี่เป็นทรัพย์สิน นะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นชีวิตที่เป็นสินสมรส เขาเรียกว่าสินสมรสคู่ชีวิต ไอ้เจ้าสินสมรสคู่ชีวิตนี่ไม่ไปผิดมันนะครับ เพราะว่าผิดอย่างใดอย่างหนึ่งในผิดคุณการสวรรค์ท่านเอาถึงตาย แล้วชีวิตเนี่ยจะอยู่ยากอยู่กันทะเลาะเบาะแว้งกันที่บ้านแตกตัวใครตัวมันกันเลย เพราะว่าไปผิดศีลสมรส เข้าไปนะครับ ทั้งสองตัวตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ก็ต้องระวัง เพราะว่าคำว่าสมรส สมรสเนี่ยคือการ การการสมรสเนี่ยคือการการถ้าเป็นภาษาที่ถูกต้องคือการมีเพศสัมพันธ์ ทีนี้รสของการมีเพศสัมพันธ์เราก็ไปผิดไม่ได้ด้วย ถ้าเป็นคู่ชีวิตของใครแล้วก็เป็นสมรสสินสมรสคู่ชีวิตของคนคนนั้นคู่นั้น ถ้าไปผิด ถ้าเราไปผิดนะครับ บางทีเราไม่ได้ไปทำผิดอะไร แค่เราทำผิดสินสมรส อย่างเช่นว่ารสรสชาติมันหวานเราไปอ่อนหวานนิดนึง มันก็ผิดนะครับ เข้าใจความหมายนะครับ ว่าถ้าเราไปอ่อนหวานนิดนึงก็ผิด ทีนี้ผิดทำอย่างไรหาย ไปศาลพระภูมิแล้วขอขมา แค่นั้นจบ ครั้งเดียวห้ามซ้ำสองซ้ำสามซ้ำสี่ซ้ำห้า เอ่อระมัดระวังตัวแล้วไม่ทำผิดซ้ำซาก เพราะว่าทำผิดซ้ำซากมัน มันมันคือจะเอ่อเรียกว่า เทวดาเนี่ยเขาจะมีอำนาจ ในการที่จะทำทาน ให้กับมนุษย์ แต่ทีนี้ขึ้นขึ้นอยู่กับการทำทานของเทวดา ในรูปแบบที่เป็นเป็นทานที่เทวดาทำ เทวดาเนี่ยจะมีอยู่มากพวก ไอ้คำว่ามากพวกของเทวดาเนี่ยมันจะมีเรื่องอยู่ตรงนี้ เทวดาที่เป็นที่ที่ที่เป็นผี ไม่ได้เป็นผู้บำเพ็ญเพียรภาวนาเพื่อเป็นเทวดา ถ้าคนที่บำเพ็ญภาวนาแล้วก็เป็นเทวดา หรือเอ่อสำเร็จเป็นเทวดา พระเนี่ยบำเพ็ญเพียรภาวนา ภาวนากรวดน้ำ แล้วก็การกรวดน้ำทำทานโปรดสรรพสัตว์ แล้วคอยที่จะใช้สมาธิ แต่ว่าไม่ใช้สมาธิ เพราะว่าผีหรือคนที่ตายจะติดอยู่กับสมาธิที่ไปทำทานเอามากๆ พอติดอยู่ตรงนั้นมันก็จะหม่นหมองเศร้าเรื่องซึมซึมเศร้า อ่อนแรง แล้วก็จะร่วงต่ำ จะดาวฮิลภาษาถ้าถ้าถ้าภาษาเขาเรียกว่า คืออิทธิพลทางความคิดเนี่ย มีมีผู้มีอิทธิพลผู้ล่วงลับที่เราไปทำทานโปรดสัตว์เนี่ย พระพระเนี่ยชอบไปทำทานโปรดสัตว์แล้วไม่รู้เรื่อง ว่าชีวิตเราเนี่ยถ้าถ้าผีติดอยู่กับความคิดเราเยอะ เราก็จะซึมเศร้า แล้วก็ความซึมเศร้าเนี่ยดาวฮิลเลยครับ แล้วก็คือเขาจะเอาถึงตายนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราผ่านทันผ่านกรรมนะครับ ก็จะเอาพวกผีพวกนี้ออกนะครับ หมดเลย แล้วก็ เขาเรียกว่าถ้าเขาอาฆาตหนัก เราไปผ่านทานผ่านกรรมเขาก็แช่งเป็นเวรแล้วต้องรู้ด้วยว่ามีเวรอะไรและทำให้เรียบร้อยก่อน ถ้าไม่ทำเวรให้เรียบร้อยก่อน โดนเวรนั้นเล่นเกือบตายเหมือนกัน นะครับ ก็ทำความเข้าใจนะครับ แล้วก็เป็นความรู้ในการป้องกันตัว แล้วก็ ผี ผีนี่มีอยู่อีกอย่างหนึ่ง คือถ้าไม่ใช่ผีปู่ผีย่า หรือว่าผีบรรพบุรุษตนเอง ไม่ต้องให้อยู่ในศาลผีปู่ผีย่าของของบ้านตนเอง อย่างเช่นพ่อแม่เราตายไปแล้วไม่ให้ตกนรกเป็นคุณกับลูกหลาน แล้วก็เจริญรุ่งเรืองเพราะว่าบิดาบิดามารดาที่ล่วงลับไปแล้วเป็นเทวดานางฟ้าอยู่ประจำบ้านให้เราบูชา ก็คือการเป็นสร้างบารมีให้เทียมฟ้าเทียมสวรรค์ในการที่จะได้รับสิ่งดีๆจากสวรรค์ที่บิดามารดาเป็นเทวดานางฟ้าโดยการไปขอจากท้าวเวสสุวรรณว่าให้วิญญาณพ่อแม่บรรพบุรุษอยู่ประจำศาลที่อยู่ประจำบ้านที่เราอยากจะมีท่านอยู่ดูแลอยู่ใกล้ๆอะไรต่างๆที่เราไม่อยากให้ท่านไปตกทุกข์ได้ยากอะไรต่างๆก็ให้อยู่เป็นเทวดานางฟ้าประจำบ้าน ก็เราก็จะเมื่อได้ถึงสวรรค์เราก็จะได้รับอานิสงส์ดีต่างๆเราเลี้ยงชีวิตเราเองนะครับซึ่งก็ แต่ถ้าเป็น เทวดาที่เป็นผี เอ่อคือ เอาเอาเอาตั้งแต่เอาตั้งแต่ คนที่ คือมันมีอยู่เยอะ คือพวกที่ล่วงลับ ล่วงลับแล้วไม่ดีมีอยู่เยอะ คนที่บางคนตำรวจไปยิงคนตายยิงคนตายแล้วถามว่าไอ้คนที่เราไปยิงเขาตายอ่ะ อยู่ไหน เผลอๆมันกลับเข้าบ้านแล้วก็เรื่องผีๆก็เกิดขึ้นทั้งบ้าน คือเดี๋ยวของหาย เดี๋ยวของตั้งไม่หลงหลงลืมลืม หาไม่เจอ ไม่ต้องถาม ผีเข้าศาลพระภูมิที่บ้านแล้ว แล้วคนที่เข้าก็คือคนที่ไปตามยิงเขาตาย นะครับ เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ก็เอ่อเรียกว่า หลังจากที่เราไปยิงเขาตายก็ต้องทำบุญกรวดน้ำใส่บาตรให้เขาไป ไปไปไปสู่ที่ที่สบายหรือว่าเอ่อเอ่อเรียกว่าให้เขา จะเรียกว่า จะเรียกว่าถ้าเขาไม่ได้คือบางคนมีความจำเป็นต้องทำผิดไปปล้นเพราะต้องการเอาเงินไปเลี้ยงลูก เราก็ ตำรวจที่ไปยิงยิงยิงผู้เป็นบิดาของ คนที่มีความจำเป็น ต้องหาเงินมาเลี้ยงลูกแล้วเราไปยิงเขาตายหรือตำรวจไปยิงเขาตาย เราก็ต้องไปไปเอาข้าวเอาอะไรต่างๆเลี้ยงลูกเขา แล้วเราให้เขาอยู่ในการอุปการะเลี้ยงดูตำรวจต้องไปทำถ้าไม่ไปทำเจ้าของเขาตามเอาถึงตาย นะครับ ก็เป็นความรู้นะครับ แต่ว่า เทวดาเนี่ย มันไม่ได้เป็นเทวดา ที่เอ่อที่ดีจริงๆนะครับ แล้วอยู่ประจำศาลพระภูมิหรือเข้าศาลพระภูมิ ตัวใครตัวมันนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ตัวใครตัวมันต้องเอาต้องเอาออกต้องย้ายออกแต่ว่าห้ามถอนศาลนะครับ ศาลพระภูมินี่คือคำว่าสวรรค์มาสถิตถ้าถอนออกนี่คือสวรรค์ออกจากบ้านชีวิตที่ขาดสวรรค์นี่คงจะรู้จักกันดีว่าอยู่กันยังไงก็เป็น เป็นภูมิความรู้กันนะครับ